ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากอังกฤษตรางู 120 ปีแห่งคุณธรรมนำธุรกิจ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย
ผมคิดว่าคนไทยทุกคนก็รู้จัก Prickly Heat นะครับ แล้วเราก็ใช้บ่อยนะครับ แล้วเป็นสินค้าที่อยู่ได้นานนะครับ เหมือนบริษัทก็อยู่ได้นาน แต่ผมก็เห็นว่า British Dispensary ก็มีอีกหลายหลายหลายสินค้านะครับ ก็แสดงว่าในรุ่นที่ 4 นะครับ เพื่อนรักคุณอนุรุตนะฮะชื่อเล่นบอกคุณบอยนะครับ ก็ขยายธุรกิจมากมายนะครับ ก็ดีใจที่ก็มีโอกาสวันนี้ก็มาร่วมในงานนะครับ บริษัทเก่าแก่ขนาดนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีก็แสดงให้บริษัทใหม่ ๆ ว่าก็ถ้าก็สนใจในอนาคตยาวนานนะครับ คนก็อยู่นานได้นะครับ ผมก็เห็นว่าบริษัทที่อยู่นานๆนะครับ ก็สนใจในคุณภาพของสินค้ามากที่สุด สนใจในลูกค้ามากที่สุด และเรื่องกำไรนะครับ เป็นเรื่องสุดท้ายที่เขาคิดนะครับ แต่เขาอยากอยู่ยาวนานบริษัทแบบนี้ก็ทำสำหรับสังคมเยอะมาก แล้วการนี้ผมคิดว่าเป็นนโยบายแล้วก็กลยุทธ์ที่เหมือน B. Grimm นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ B. Grimm อยู่ได้นานเหมือนกันนะครับ